สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะรายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ 1 2 3นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันนะครับ หรรษามหาสนุกนะ ประจำในวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2564 นะครับ ขึ้น 1 ค่ำเดือน 1 ปีฉลู ในวันนี้นะครับ สามารถทำการมงคลในการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับ แต่ไม่เหมาะกับการในเรื่องของการออกรถขึ้นบ้านใหม่ประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้าเป็นพิธีทางสงฆ์ นะ การทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนี่ก็ถือว่าเป็นมงคลในทุกสถานนะครับ ในดวงชะตา โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เดี๋ยว วันนี้นะครับ จะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น1ค่ำนะครับ ตามธรรมดาแล้วความฝันเนี่ยก็ถือว่าดีเสมอนะครับ กล่าวคือถ้าหากฝันดีก็จะได้ผลดีตามฝัน ฝันร้ายผลนั้นก็จะไม่ร้ายเท่าไหร่ก็จะบรรเทาเบาบางไป นะในดวงชะตานะครับ โอเคมาถึง พูดในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันเสาร์นะครับ จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดี สระหัวใหม่ในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแลนะครับ ตัดผมใหม่ในวันเสาร์สัพพะประสิทธิแล ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วย ทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิ แลด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญ นะครับนะก็คือเป็นวันพระ นะหรือว่าที่เรียกว่าวันธรรมสวนะนะครับวันอุโบสถนะหมายถึงวันที่ ถือศีล นะเพื่อที่ศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ยนะครับจะได้เข้าวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะในการทำพิธีทางศาสนาต่างๆนะครับสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมนะก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในวันนี้เนี่ยนะครับ ให้คุณพยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ นะครับทำบุญสวดมนต์เนี่ยก็จะเสริมดวงชะตาราศีของท่านได้นะครับคือยามใดเนี่ยซึ่งดวงชะตาคุณดีเนี่ยมันจะยิ่งหนุนดวงชะตาคุณให้ดียิ่งยิ่งขึ้น นะครับถ้ายามใดดวงชะตาคุณไม่ดีมีอุปสรรคดวงตก สิ่งเหล่านี้ผลบุญต่างๆก็จะไปค้ำจุนดวงชะตา ให้คุณไม่ตกมากกว่านี้นะครับเขาเรียกว่าผ่อนหนักให้เป็นเบาคุณจำไว้นะ ในเรื่องของการแก้ไขดวงชะตาหรือแก้ไขกฎแห่งกรรมเนี่ยนะ มันแก้ไม่ได้นะครับคุณจำไว้นะแต่ว่ามันสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะครับ ถ้าที่ไหนบอกว่าโอ้ยแก้ได้ 100% นู่นนี่นั่นคุณอย่าไปเชื่อ แต่ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะครับคือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะ ถ้าท่าน จะอโหสิกรรมหรืออะไรตอนไหนก็สุดแท้แต่ กาลเวลา นะครับคือถ้าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอโหสิกรรมเรียบร้อยแล้ว เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจะถอยไปเองนี่คือความหมายคำพูดว่าถอยไปเองชีวิตคุณจะดีขึ้น ชีวิตจะปลอดโปร่งมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในดวงชะตาของคุณ นะครับในวันนี้ พยายามให้ปฏิบัติธรรมเข้าไว้ ถ้าใครจะถวายเครื่องสักการะบูชานู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับกับ เทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานับถือเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับหลายท่านเนี่ยได้ทำตามวิธีตามที่อาจารย์ได้บอกไป นะคุณก็ถวายเครื่องสักการะทุกวันพระนะครับแล้วคุณก็ขอพร ว่าให้ประสบผลความสำเร็จมีเงินมีทองนู่นนี่นั่นการงานติดต่อเจรจาอะไรราบรื่น นะครับขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง นะขอให้ติดต่อในเรื่องของธุรกรรมกิจกรรมต่างๆหรือในเรื่องของการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ทางต่างๆเนี่ยให้ประสบความสำเร็จสามารถขายที่ได้ นะครับหรือให้มีคนมาติดต่อนะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของคุณด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นให้คุณขอพรเลยมีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จใน7วัน นะครับ อย่างเช่นถ้าคุณทำงานค้าขายเนี่ยนะคุณขายอะไร นะครับ ขายผลไม้ ขาย อาหารตามสั่งหรือของกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคุณก็จะได้เงินตามอาชีพ ที่คุณทำ นะครับคุณจะได้เงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าคุณเป็น นายหน้าหรืออสังหาริมทรัพย์ขายที่นู่นนี่นั่นก็จะมีคนติดต่อมาหาคุณ และคุณก็จะมีโอกาสได้เงินนะครับ คุณจำไว้ ถ้าในช่วงที่คุณขอพรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ถ้ามีคนติดต่อมาหาคุณ ให้คุณรีบตัดสินใจในวินาทีนั้นทันที ว่าได้คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ นะครับแต่ถ้าคุณลังเล ฟับคิดดูก่อนนู่นนี่นั่นคุณไม่ได้สูงแต่ถ้าคุณติดต่อแต่ถ้าคุณตกลงปั๊บโอเคได้ อันนั้นแหละมันจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสสมหวัง นะในเรื่องของการขายทรัพย์สินต่างๆนะครับ โอเคอันนี้ เดี๋ยว จะมาพูดถึงในเรื่องของ การเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อนเลยนะครับ เซียมซีประจำในวันนี้ เอา ขวดมาหน่อยนะ <laughs> นะครับขวดไม่เจอ มา <laughs> มันหายไปไหนวะเนี่ยหาไม่เจอนะ ได้ใบที่77นะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีอุปสรรคขวากหาม นะครับหน้าที่การงานของคุณเนี่ยก็ล้วนมันจะติดขัดมีอุปสรรคนะเพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งสติให้มั่นคงแล้วก็ต้องมีสตางค์ไว้ด้วยนะจะเป็นผลดีนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่คุณคาดหวังหรือปรารถนาเนี่ยนะจะยังไม่สมหวังนะครับคุณจะต้องอดทนรอคอยไปก่อนนะ ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะก็เป็นเพียงแค่รัก เขาข้างเดียว รักฝ่ายเดียวเท่านั้น นะครับตบมือข้างเดียวบ่ดังบ่ดังไม่ได้นะ ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะมีแต่ปัญหา นะครับทำให้ท่านเนี่ยไม่ได้รับผลกำไรตามที่คาดหวังเอาไว้ มาดูในเรื่องของการสมัครงานนะครับคือคุณยังต้องรอคอยงานต่อไปนะครับ ในเรื่องของคะแนนสอบของคุณเนี่ย ก็ถือว่า ยังไม่ดีนะในด้านของคะแนนสอบการแข่งขันต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ดวงด้านสุขภาพนะดวงชะตาด้านสุขภาพของคุณเนี่ยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับอาจจะหายช้านะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องตั้งใจและอดทนในการรักษาให้มากยิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ใกล้ชิดหมอเข้าไว้หมอหัวโตนะดีที่สุดโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรควัณโรคโรคหลอดเลือดแข็งตัว แล้วก็ โรคทางสมองด้วยเช่นกันนะในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลิง นะครับลืมบอกไปอาจารย์ได้ทำคลิป เลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลไปแล้ว นะ อะไรนะหมอฤทธิ์ผ่าดาว เศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนะสารล้านล้าน นะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าการนำเสนอนะครับโฉมใหม่รูปแบบใหม่ของปี 65 ทุกคลิป นะครับนะแต่รายวันนี่ ยังไม่แน่นะ รายวันก็อาจจะพูด อาจจะไป <laughs> พูดไปนะอยากพูดอะไรก็พูดไป <laughs> ประมาณเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็ไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับคือตัวเลขที่อาจารย์คำนวณเนี่ยคุณเนี่ย นะบอกได้เลย 99% มาแน่ๆ นะครับเพราะฉะนั้นคุณจดไปแล้วคุณก็ไป หาเลือกเอานะว่าคุณ ถูกใจเลขไหนแล้วคุณก็ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วกัน นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ80 บาท นะครับ คือลอตเตอรี่มันจะแพงขึ้นนะ ไม่ใช่มันไม่ใช่แพงหรอกเขาเรียกว่าคนต้องการจะสูงมากขึ้น งวดประจำของเดือนธันวาเนี่ย ยังมีคือมันคนจะต้องการมากขึ้น มกราเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลย เดือนมกรา นะครับจะมีคนเสี่ยงโชคมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคอันนี้มาถึงช่วงปรากฏการณ์ ผ่าดาว today กันอย่างรวดเร็วเลยนะเพราะฉะนั้นตามดวงในวันเสาร์เนี่ย นะครับดาวซึ่งสีที่ไม่ดีก็คือสีเขียว นะสีที่ดีคือจะมีม่วง ฟ้าแดงชมพูและก็ดำสีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือสีฟ้า สีน้ำทะเลได้สีที่รองลงมาก็คือสี ชมพูได้ นะครับทิศที่ดีก็จะมีทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะเพราะฉะนั้นตามดวงชะตาเนี่ยคนที่ไม่ดีคือคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน นะครับคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยดาวประจำตัวเสียเป็นการากีนี นะครับคือหมายถึงมันจะมีความเสียหายต่างๆต้องระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจใดๆที่เกิดขึ้น นะครับบางคนอาจจะมีความทุกข์มีอุปสรรคหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคเก่าจะกำเริบก็ได้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระนะครับทำตัวทำจิตใจให้สบายๆนิ่งๆเข้าไว้ดีที่สุดนะยังไม่ต้องตัดสินใจอะไรมากมายนะครับ คนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จมีเงินมีทองเข้ามานะครับ แล้วก็จะได้อย่างรวดเร็วด้วย ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยคุณต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มาก นะครับคุณจะต้องใช้ขันติความอดทนเข้าไว้ดีที่สุดนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร ถือว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ บอกไปแล้ว คนที่เกิดในวันเสาร์ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับ จะมีความวิตกกังวลคิดมากในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับ ในบางครั้งเนี่ยคนรอบข้างก็นำปัญหาให้คุณคุ้นคิดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าคิดมากจนเกินไป ปล่อยวางเข้าไว้ดีที่สุด นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินได้ฟังนู่นนี่นั่น นะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับไปด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีในระดับหนึ่งนะ คนเกิดในวันศุกร์คุณดีอยู่แล้ว นะโอ้ยหัวโขกไหม <laughs> โอ้ยแหม อันนี้เดี๋ยว มาถึงดวงดาว <coughs> ในวันนี้มันจะมีปรากฏการณ์ดาวมาจะเยอะหน่อยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดาวอังคารย้ายราศี นะครับ ช่วงตั้งแต่ 7:27 น.ก็เข้าสู่ราศีพิจิก ตำแหน่งก็เป็นเกษตร เกษตรก็คือความอุดมสมบูรณ์ดีในดวงชะตา นะครับ แล้วก็ ดาวพระจันทร์ทับดาวอาทิตย์นะ ช่วงเวลา 12:57 น.เพราะฉะนั้นก็ถือว่าคุณจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ มีเกณฑ์การเดินทางไปในสถานที่ต่างๆนะครับ อาจจะค้างแรมนอกบ้านนะ ต่อมาพระจันทร์ก็จะดับ พระจันทร์ดับในวันนี้ช่วงเวลา 14:14 น.นะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึง ทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับ พระจันทร์ดับก็อย่าพยายามไปอยู่ในที่ที่มืด คุณจะต้องไปอยู่ที่ที่มีแสงสว่างเข้าไว้ดีที่สุด นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธนะครับ ไม่ใช่ ดาวพุธ ดาวพุธเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะ วันนี้ 18:20 น.นะครับ พุธเสิร์ชนี้ก็เข้าสู่ราศีธนู ถือว่าดีมาก เล็งชาวลัคนาราศีเมถุนก็ถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์ นะครับนาระคือโสโรวุโธชีโวสุโกเล่าสัจชะตนุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภา เพราะดวงชะตาคุณเนี่ยก็ถือว่าจะมีจุดจังหวะที่จะมีรายได้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้ แต่ในวันนี้ดาวพุธไม่ค่อยดีนัก ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาของคุณ อุบัติเหตุต่างๆนะครับ แล้วก็ ดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์ในวันนี้เนี่ยติดพิษสุนัข จันทร์ติดพิษสุนัขในช่วง เวลา 23:15 น.นะ ติดพิษสุนัขเนี่ยนะครับก็ ช่วงดึกนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังภัยทางบกนะครับ อุบัติเหตุรถชน สุนัขกัดรวมถึงคนกัดด้วยนะเพราะฉะนั้นใครทำงานกลางคืนเนี่ยนะเดินกลางคืนต้องระวังสุนัขกัดนิดนึง นะ โอเคอันนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนี่อิทธิพลดาวเสาร์ในวันนี้ก็ถือว่าเจ้าชะตาจะมีลูกน้องบริวารช่วยเหลือในเรื่องของการงาน ได้นะครับ ดาวพุธก็สู่ภพสู่พระในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงการถูกใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนะครับดาวการเงินคุณก็อยู่ในภพกรรมะนะบางคนก็มีเกณฑ์การลงทุนนู่นนี่นั่นแต่คุณก็มีความอึดอัดทุกข์ใจมีความกังวลอยู่บ้าง นะครับในเรื่องของความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวพระราหูของคุณยังทับกุมลัคนาอยู่ในดวงชะตา เพราะฉะนั้นการงานในวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในระดับหนึ่ง นะครับในด้านของการเงินเนี่ยดาวพุธคุณไปอยู่ในภพมรณะ การดวงพระมรณะคุณมีรายจ่ายไปกับต่างถิ่นต่างแดนนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับระวังในเรื่องของสุขภาพไว้บ้างนะในด้านของ ความรักของคุณเนี่ยนะครับดาวคู่ครองก็มาเล็งลัคนาคุณ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรักซ้อน รักสามเศร้านิดนึง นะครับมันเล็งกันอยู่เพราะฉะนั้นทำอะไรโดยความไม่ประมาทนิดนึงอยู่ในศีลในธรรมเข้าไว้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ย อิทธิพลดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในภพปัตตนิ เพราะฉะนั้นคุณจะเกรงใจห่วงใยนะครับคู่ครองหรือเพศตรงข้าม แต่ในวันนี้ดาวประจำตัวคุณไม่ค่อยดีต้องระมัดระวังนิดนึงการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาด นะในดวงชะตาของคุณในด้านของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพระจันทร์เนี่ยก็ พระจันทร์ก็ยังอยู่ที่ ภพอาลี นะครับถือว่าคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่องนู่นนี่นั่นนะ ในด้านของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายก็ต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานนิดนึง นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎราศีกรกฎในเรื่องของการงานเนี่ยกัมมะปุตตะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเนี่ยคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมที่ดีในดวงชะตานะครับส่วนในเรื่องของการเงินดาวพระอาทิตย์ก็ยังอยู่ในภพปุตตะ นะเรื่องการเงินคุณก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งนิดนึงอารมณ์นะครับในด้านของความรักของคุณเนี่ยก็มีเรื่องอื่นหนักทุกข์ใจอยู่แล้ว นะแต่คุณก็พอที่จะมีโชคลาภอยู่บ้างนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์ดวงคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพระศุกร์ก็จรเข้าสู่ภพอริ เพราะฉะนั้นงานคุณมักมีอุปสรรคนู่นนี่นั่นอาจจะมีคู่แข่ง มีคนอิจฉาในเรื่องของงานของคุณ นะครับต้องรอบคอบให้มากส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพุธในวันนี้ไม่ดีจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ ในดวงชะตาของคุณนะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับคนรักคู่ครองก็ อาจจะเป็นคนที่ชอบใช้อารมณ์อำนาจบาดใหญ่นิดนึงในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ราศีกันเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในภพพันธุ นะครับดูเหมือนดีคุณเป็นคนที่รักใคร่ใส่ใจครอบครัวนู่นนี่นั่น นะแต่ว่ากาลีอยู่พันธุเนี่ย ไม่ค่อยดีนักญาติพี่น้องของคุณสักเท่าไหร่ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบไว้นิดนึง นะครับส่วนในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ก็ถือว่าดีสามารถเสี่ยงโชคได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลราศีตุลเนี่ยดาวการเงินเป็นเกษตรหมายถึงคุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำที่ดีในดวงชะตา นะครับคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วย นะแต่ร่วมกับดาวอาทิตย์เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนิดนึงนะในดวงชะตาของคุณ นะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยดาวกรรมะถือว่าคุณก็จะได้รับเงินจากงานด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับ ดาวการเงินก่อนพฤหัสบดีในวันนี้เนี่ยนะการเงินก็ถือว่าค่อยเป็นค่อยไป นะครับในด้านของการงานเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็ยังทับกุมลัคนาอยู่เพราะฉะนั้นการงานวันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาที่ดีในระดับหนึ่ง นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคุณก็อาจจะมีรายจ่ายรออยู่ด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูชาวราศีธนูเนี่ยอย่างที่บอกคุณเนี่ยนะครับ ดาวพุธในวันนี้ไม่ค่อยดีต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาด ระวังในเรื่องของเอกสารต่างๆด้วยนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวเสาร์ในวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้เงินในดวงชะตาของคุณ นะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยทำอะไรก็โดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบนิดนึง นะครับในดวงชะตาของคุณในบางครั้งคุณก็อาจจะเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆไม่ค่อยจะเต็มที่สักเท่าไหร่ในดวงชะตาของคุณนะ ระวังบุตรบริวารอาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรดวงชะตาของคุณในวันนี้เนี่ยก็ถือว่า อิทธิพลดาวพุธเป็นวินาศรักพูดอะไรแล้วมักเป็นไปตามปากเพราะฉะนั้นคุณพูดให้ในสิ่งที่ดีเข้าไว้ดีสุด นะครับเพื่อคุณโชคลาภดีมีความราบรื่นประสบผลความสำเร็จพูดลอยๆออกมา มันก็จะเป็นไปตามนั้นนะเพราะฉะนั้นก็พยายามพูดให้ดีเข้าไว้ นะครับในด้านของ การงานของคุณเนี่ยดาวพระศุกร์ก็ทับกุมลัคนาวันนี้สมัครงานก็มีโอกาสได้งานแต่อากาศจะเป็นงานที่อึดอัดนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณทำไปก่อนเถอะถ้าคุณได้งานก็ถือว่าดีแล้วนะแล้วค่อยว่ากันทีหลัง ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้นะในเรื่องของโชคลาภต่างๆหรือข้อตกลงเจรจาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นนะครับในเรื่องของการงานในอิทธิพลดาวกัมมะก็เป็นเกษตรเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีความขยันกับขันแข็งเต็มที่แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการวิวาทะการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือผิดใจกันในเรื่องของงานด้วยเช่นกัน นะส่วนในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาบ้างนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนราศีมีนดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้มันบ่งบอกถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหรือเดินทางในเรื่องของการงานก็ได้นะครับดวงในวันนี้เนี่ยนะต้องระมัดระวังในเรื่องของเครดิตอุปสรรคปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเค นะอันนี้ ครบแล้วทั้ง12ราศีเดี๋ยวอาจารย์จะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ใบที่1นะครับ ใบที่2 ใบที่3โอเคให้เวลา10วินะเริ่มเจ๊งโงซาสีโงชีเผยก็จับเขาเลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ฟ้า ราชาถือเหรียญเพราะฉะนั้นการเงินคุณดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยนะครับถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำเกี่ยวข้องกับการธนาคารก็ถือว่าดีในช่วงนี้ การเงินของคุณก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับส่วนเรื่องของความรักของคุณก็ถือว่าดีนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะเป็นคนที่รอให้คนรักคู่ครองติดต่อมาแล้วคุณจะไม่ติดต่อไปนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟ้า10ถ้วยดีมากเพราะฉะนั้นคุณคิดหวังสิ่งใดประสบผลความสำเร็จนะครับทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินก็ดีความรักก็ถือว่าจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้กับคุณนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ปั๊บ5ถ้วยเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ อย่าคาดหวังอะไรไว้สูงมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเอาพอดีพอดีเข้าไว้ดีที่สุด นะการเงินเนี่ยในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีเงินเข้ามาเล็กๆน้อยๆแต่คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภลอยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักก็จะมีความทุกข์คุณรู้สึกว่าคุณจะปรับตัวไม่ค่อยถูกนัก นะระหว่างคนรักเก่าและคนรักใหม่ประมาณนี้ ของคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะครับ โอเคนี่ครบ12ราศีแล้วนะถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ นะครับหรือจะจองคิวล่วงหน้านะดูดวงช่วงปีใหม่เนี่ยคุณรีบติดต่อมาก่อนเลยนะตอนนี้ก็ทยอยติดต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะ นะ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะก็อย่าลืมไปดูเลขนำโชคที่อาจารย์ได้ทำไว้ เดี๋ยวจะมีลิงก์ขึ้นไว้ให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ